สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า BMW ครับ R สอง GSA ครับ รถคันนี้ครับ เป็นรถปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลมาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มทั้งคัน เป็นรถใช้มือเดียวจะแต่งอะไรบ้าง คุ้มแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมา หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับ คันนี้ครับนี่มาพร้อมกับจอ Navigator นะครับ ติดรถจากศูนย์มาเลยเราให้ไปด้วยนะครับ คันนี้เป็นตัวกุญแจ keyless แล้วนะฮะ หัวโช้คเดิมสวยครับ แผงคอบนเดิมสวยครับตัวตาแฮนด์แฮนด์เดิมครับ ไม่มีรอยนะครับ ดูนะครับเหมือนใหม่ ประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวหนังสือไม่มีเลือนรางครับนะครับ hot grip ใช้งานได้ตามปกติปลอกแฮนด์เดิม การ์ดแฮนด์เดิมครับ มือคลัตช์รวมถึงมือเบรกครับ เป็นของเดิมไม่คดไม่งอนะฮะประกับคันเร่ง ตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับ ชุดครอบถังเดิมครับ เป็นสีเดิมครับ ฝาถังน้ำมันสวยครับ ไม่มีรอยนะครับ มีกันถังมาให้ด้วยนะครับพอดีรับสติ๊กเกอร์ด้านข้างครับ สวยงามฮะ เบาะนั่งครับ เป็นเบาะเดิมเป็นหนังเดิมครับ มีรูบ้างครับนี่ฮะเกิดจากต้องบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเลี้ยงแมวนะครับ ก็อาจจะมารับเล็บตรงนี้นะครับ ก็ตำหนิตรงแค่นี้ครับบอกเลยแค่นี้เองนะฮะแค่นั้นเลยนะฮะ ด้านหน้าเป็นชิวหน้าแต่งนะครับ สีดำสวย นะครับ กาดไฟหน้าแต่งครับจากโทรเทคนะครับ ปากนกเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์เดิมเต็มครับ ไม่มีรอยแตกลายงานะครับไม่ครับไม่มีแตกร้าวนะครับโคมไฟหน้าให้ดูอย่างเดียวทีนี้อ่าไม่มีรอยหินนะครับ แตกลายงาแทบไม่มีเลย สวยใสเหมือนใหม่ นะครับกระบอกโช้คด้านหน้าครับ ไม่มีบุกกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับบังโคลนหน้าเดิม ยางหน้าหลังครับจาก Pirelli Scorpion Tail นะครับเป็นยางชุดที่สองแล้วนะครับล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งซี่ลวดเดิมสวย จานเบรกด้านหน้าครับก็ต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆนะฮะไม่เป็นร่องเลยนะครับเพราะนี่คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรแท้กระบอกโช้คสวยครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์ถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าจาก Brembo เดิมๆติดรถมาจากศูนย์เลยครับคันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งครับนี่ฮะ สวยงามมากๆนะครับหน้าเครื่องครับดูครับ แห้งๆใสๆครับแทบไม่มีรอยเลยครับคันนี้มีปกล่างแต่งมาให้ด้วยครับนี่ฮะโอ้โหสวยงามครับไม่พอครับคันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งนะครับพร้อมกับไฟสปอตไลท์คู่หน้านะครับนี่ฮะ ฝาวาล์วสวยครับ ไม่มีรอยล้มไม่มีรอยกระแทกล้มล้มแปะนะครับ fairing ด้านขวาครับ นี่ครับ ไม่มีรอยนะฮะสภาพสวยเหมือนใหม่เป็นรถใช้มือเดียวนะครับพักเท้าฝั่งขวาครับ เดิมๆครับคันนี้เบรกหลังไม่มีคดไม่มีงอครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก Akrapovic เบิกศูนย์มาเลยครับเป็นต้องบอกว่าเบิกใหม่นะครับ ติดรถมาจากศูนย์เลย นี่ครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กันก่อน นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมไม่มีสะดุดเลยครับคันนี้ มาครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับปี๊บด้านข้างครับนะครับติดรถมาจากศูนย์จาก BMW นะครับพร้อมกับ rack ขายึดตรงรุ่นส่วนใบหลังนะครับ เป็น ปี๊บนะครับจาก จี เอส เอ ดี วี นะฮะ ไฟท้ายเดิมสวยครับบังโคลนหลังเดิมครับนี่ฮะ ศูนย์ตรงครับไม่มีบิดเบี้ยวคันนี้ไม่เคยมีแม้กระทั่งล้มแปะนะฮะบีเมื่อกี้ลืมให้ดูขอบล้อ ด้านล่างนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับซี่ลวดเดิมสวยครับแทบไม่มีคราบสนิมเลย กันดิดล้อหลังเดิมครับยางด้านหลังครับประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก Pirelli Scorpion Tail อ่ะมาดูฝั่งซ้ายกันหน่อย นะครับระบบเพลาขับเคลื่อนเดิมสวยครับไม่มีรอยครับรอยล้มรอยขีดข่วนด้านข้างรอยเฉือนไม่มีนะครับตัวปี๊บฝั่งซ้ายสวยครับ wrap สติ๊กเกอร์มาด้วยนะฮะคันนี้ครับ มีแค่รอยขีดข่วนนะครับรอยล้มล้มแปะไม่มีนะฮะพักเท้าฝั่งซ้ายสวยครับคันเกียร์ครับไม่มีคดไม่มีงอนะฮะ นี่ครับคันนี้ครับมาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่ง นะแล้วก็นี่ครับฝาวาล์วเดิมสวยครับเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ crash bar เดิมสวยเช่นเดียวกันครับ fairing สวยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูครับแห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะฮะ คาลิปเปอร์ด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยนะครับ กระบอกโช้คไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับ สัมผัสกันด้านขวาครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส เลยครับเอาละครับ เป็นไงบ้างสำหรับเจ้า BMW R หนึ่งพันสองร้อย GSA คันนี้เป็นรถใช้มือเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเป็นรุ่นกุญแจ keyless แล้วแล้วแถมตัว Navigator ไปให้ด้วยนะครับให้ทุกอย่างท่อแต่ง Akrapovic ของแท้ถ้าใครหาอยู่คันนี้บอกเลยตอบโจทย์ดาวน์เริ่มต้นเพียง หกหมื่นเก้าพัน ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์รับแลกเทอมบิ๊กไบค์ทุกรุ่น ถ้าคุณกำลังหารถบิ๊กไบค์คุณภาพดีแบบนี้นะครับการันตีเลขไมล์แท้แบบนี้ด้วยคุณต้องมาที่นี่นั้นครับ Thunderbike นนทบุรีครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับ